เอาละครับสวัสดีครับจากร้าน Thor มอเตอร์ประโคนชัยนะครับ อ่ารถคันนี้คุ้นๆนะครับ มาจอดรอตั้งแต่ เจ็ดโมงนะครับ อืมเพื่อจะทำอะไรเนาะ ไหนเจ้าของอยู่ไหนครับ อืม วันนี้เพิ่มเติมอะไรนะครับถึงได้มาแต่เช้า
อยากได้ท่อผ่าครับ
ท่อผ่า
แบบผ่าย่น
แบบไหน ฮะ
แบบผ่าย่นครับ
อ๋อผ่าย่น โอ้ทำยังไงดีเนาะสองพันยี่สิบเอ็ด ท่อส่วนมากจะเป็นสองพันสิบเก้า สองพันสิบสี่ เอามาใส่สองพันยี่สิบเอ็ด ได้ไหมเนาะยังไม่ได้ลองเลย มันไม่เหมือนกันเลยนะแถวนี้ ทุกส่วนก็แตกต่างโดยสิ้นเชิงนะครับ มองเผินๆก็ว่าเหมือนกัน แต่ความจริงไม่ใช่นะครับ อ่ะ ในเมื่ออยากได้ ก็จะพยายามเอา คือจะพยายามใส่ให้ได้แล้วดูดีที่สุดนะนายเนาะ
ครับ
อ่ะโอเค พาย่นใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาละครับทางร้านก็ จัดท่อย่นนะครับมีมอกนะครับของ วี ซี ที ให้นะครับ นี่เลย วี ซี ที เพราะว่าช่วงนี้ยังไงก็ต้องมอกนะครับ อ่านะครับถอดเรียบร้อย พร้อมกับท่อใหม่ เอาติดตั้ง แล้วหน้าตาท่อจะเป็นยังไง จะเข้ารูปเข้ารอยหรือไม่นะครับ สักครู่รู้กันนะครับผม กับเวฟสองพันยี่สิบเอ็ดคันนี้ จัดประเก็นใหม่ด้วย ไม่ให้รั่วเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ นี่นะครับ เหล็กจับท่อก็มีให้พร้อมนะครับนี่เป็นตัวนี้ นี่นะครับเหล็กจับ แต่เจ้าของเจ้าหนูบอกว่า ธรรมดาเกินไปใช่ไหม
ใช่
<laughs> ชอบเอาแบบเหล็กรูยัดเลย นี่นะครับเป็นแบบนี้ครับสวยงามนะครับเป็นสแตนเลสแท้เลย แล้วไอ้หนูต้องการยังไง อ่าต้องการแบบนี้ครับ อ่าจัดให้ได้นะครับ อ่านะครับเมื่อเจ้าหนูต้องการเหล็กรูสีน้ำเงิน ไม่ต้องการตัวจับที่เป็นสแตนเลส ไม่ใช่ไม่มีงบประมาณนะครับ งบประมาณมากมายแต่ในเมื่อต้องการเช่นนี้ ต้องการแบบแบบไหนแบบ ไอ้นายต้องการยังไง
แบบไม่เหมือนชาวบ้านครับ
อ๋อ โอเค เหล็กรูนะครับ ถ้ายังไงค่อยมาใส่ก็ได้เนาะไอตัวของมันเลยเนาะ
ใช่
เอาละ อ่ะทดสอบเสียง วี ซี ที กับ เวฟ ร้อยสิบ ไอ สองพันยี่สิบเอ็ดครับฟังเสียงครับ โอ้เสียงเอาเรื่องนะครับ วี ซี ที มก เราติดตั้งได้นะครับ อานายลอง ขับดูรอบหนึ่งว่าจะรู้สึกยังไงบ้าง ครับโอ้โห
เอาถนนเลยเนี่ย
ออกเลย ระวังด้วย ตาตุ้ยนะมัน
ใช้ไปครึ่ง
ตาไทยไปครึ่ง รถนี้ยี่ห้อนี่ยี่ห้อไทย
นี่ยี่ห้ออ่ะสีนะ
ชื่อยี่ห้ออะไรครับนี่ ตาลงประโมรถเดตาโยมาไทยเป็นครึ่งยี่ห้อเว้ยเอาแตนแตน ยี่ห้อตา
ยี่ห้อสเดย์
เอายามาฮ่าหรือซูซูกิ ฮะ
เอ้
เดี๋ยวมัดมือตาดิ เอาตาเอาตายี่ห้ออะไรครับ
ยี่ห้อ
ยี่ห้ออุ้ยถามว่ารถนี้นะ
เด้งเด้
เอาตาขับมาแล้วไม่รู้ยี่ห้อนะครับ อืมตานุสรนะ
นี่นุเคมัง
จระเข้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวจัดการให้
เต็มเนี่ยมันตัวมันตรงอย่างน้องนี่มันนี่เต็ม
เป็นยังไง
แยกแก้วมันออก
ธรรมดาอันใหม่เออเป็นยังไง ฮะ
ใช้ได้ครับ
โล่งกว่าเดิมไหมเบากว่าเดิมเยอะไหม
เบากว่าเดิม
อืม
พุ่งพุ่งกว่าเดิมอีก
อืม น้ำมันเครื่องเสร็จแล้วครับคุณตา เดี๋ยวเดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนแล้วตาจะขับรถซิ่งไหมครับ
ซิ่งไง
ยะแต่ปกติตาจีเลยหรืออยู่
เอ๊ะก็จะอยู่เยอะยังลื่น
โอ้ยไม่ไหวแล้วตาซิ่งนี่นะ โอเคครับ
โอ้ย
ครับผมเดินทางปลอดภัยครับ นะครับสำหรับคันนี้ก็ได้ท่ออีกแล้วนะครับไม่รู้ต่อไปจะได้อะไรอีกแล้วแต่เจ้าของเขาต้องการ ทางร้านก็จะพยายามจัดสรรมาให้ได้นะครับ วันนี้ได้ท่อพาย่นของ วี ซี ที นะครับ เสียงสะใจไหม
สะใจครับ
ชอบไหมล่ะ
ชอบ
โอเคครับ
ผมจะทำกล่องเปิดรอบมีอย่างครับ
อ๋อกล่องรอบรุ่นนี้นะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องหาก่อนไม่รู้ว่าจะมีมาหรือยังถ้ามีโทรบอกได้เลยใช่ไหม
ได้เลยครับ
โอเคครับ อ่าลองขับเดินทางปลอดภัยที่
ครับ
อย่าซิ่งมาก